เก่งมากค่ะ เยี่ยม พี่เชยกำลังเขียนรอเรืออยู่นะคะ เก่งมากเลยลูก ต่อไปลอริง ชอบไหมลูก
ชอบบ้าน
ชอบใช่ไหม
ชอบมาก
ชอบมาก เยี่ยม
ชื่อ
ช
ชอบมากหรือ
อบเรียนหนังสือเหรอ
ชอบเยอะแยะด้วย
ชอบโอ้
น่ารักจังเยอะแยะ
อ้าวลอริงค่ะ ชอบไหมลูก ชอบเรียนหนังสือใช่ไหมคะ
ชอบ
ชอบ ตั้งใจเรียนดีๆนะคะ
อือฮะ
เก่งมาก อันนี้อะไรคะ รอเรือ
รักเรือ
รอริง
อาวิน
ชอบไหมคะ
ชอบ
พี่คาย น้องเขียนตัวสระได้คล่องมากอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เขียนตามรอยปะ
จริงเหรอ
จริงมาดูดิ
แล้วให้เด็กใช้ปากกานี่นะ
ไม่เขาให้น้องใช้ดินสอได้แล้วค่ะลูก ดูดิเขาเขียนแซดเต็มทุกตัวเลยอ่ะ
แต่ก็มีอิงอีเล็กน้อย
ไม่เป็นไร แต่ก็ถือว่าน้องเขียนได้เก่ง
เขียนได้เหรอ
ก็ดูดิ
ได้นะแฟนถึงวันหนังสือเขียนได้เหรอ
ได้ค่ะ เพราะว่าครูหวานแจกมาแล้ว ใครดูเขาสิเขาฟินมากเลย ใช่ไหมลูก
สติคงจะแรงอ่ะ
เก่งมากอ่ะ เก่งมาก นี่ไงอีกอันหนึ่งให้ตรงเส้นนะคะ วงกลมก่อนค่ะ ใช่ค่ะ
ขอโทษนะ
ขอโทษนะ ทำไมต้องขอโทษนะล่ะลูก
ไม่
อ๋อ
ขอไป
อ๋อ เอาต่อไปค่ะ ว้าว อันนี้อีก ว้าว วออะไรคะ
มารี
วอแหวน
เอาแหวน
เขียนเลยค่ะเด็กๆ พี่เจเก่งมากเลยนะคะลูก ปิดเทอมแล้วก็ฝึกฝนกันนะลูกนะ
จ้า
จ้า ครับสิลูก
ครับ
เก่งมาก น่ารัก ชุดนอนสวยจังเลย ใครซื้อให้คะ
เสื้อเอาเกงใน
เหรอ สวยไหม ชอบไหมลูก สีส้มเลย
ส้ม
วอแหวนค่ะ ต่อไปค่ะ จับใหม่ค่ะ จับใหม่ จับดีๆ จับสองนิ้ว จับสองนิ้ว จับเหมือนลูกจับเมื่อกี้เนี่ย เก่งมาก เปิดแล้วค่ะ จับดีๆ โอเค เขียนเลยค่ะ เก่งมาก โอ้เก่งมาก คนเก่งของมี ชื่นใจจังเลย
นี่อะไรอะ
แหวน
แหวน ข้างล่าง
ข้างล่าง วงกลมข้างล่าง ใช่ลูก เก่งมาก เยี่ยม
อันนี้รถเหรอ
วอแหวน
ไม่ใช่รถ
อ๋อ โอเค วงกลมไงลูก เก่งมาก อาเชของมีลูก สอสลา
ถือว่า
เงียบเหงา ตั้งใจมากเลยนะคะ เขาตั้งใจมากเลย อาเชเก่งมากเลยลูก เนาะ รู้เรื่องมากอะเราอะ เก่งมากเลยนะลูก คนเก่งคนดีของมีนะ สอฤาษี ได้ไหมลูก เยี่ยมมากเลย เก่งค่ะ จืดลงไปข้างล่างด้วย ถูกต้อง เยี่ยม วงกลมหัวก่อนค่ะลูก วงกลม แล้วก็ค่อย ใช่ไหมคะ เรามิจะส่งให้ครูหวานดูนะคะ
อือฮึ
เยี่ยม ขีดยังไม่จบเลยค่ะลูก ใช่ ถูกต้อง จืดหางด้วย เก่งมาก พี่จะเก่งมากนะคะลูก เยี่ยมเยี่ยม
สีโตอ่ะสีโต
สิงโต
สีโต เนี่ยอันนี้ขอโทษนะ
ครับลูก
อันนี้ขอโทษนะ
ครับ
ต่อไป
ต่อไป
นี่ไง
น้ำดอกอัญชัน
ช่างกงชัน
มะพร้าว
อ้าวอันนี้ไง
มะพร้าว
น้ำพร้าว
ลูกหม่อน
ก็หมอน
ลูกตาล
อันตา
ลูกตาล
ก็
ลูกตาล
หอดาน
ใช่ เก่งจัง อันนี้อะไร
แอปเปิ้ล
E A D เขียนเลยค่ะ เขียนตรงนี้ก่อนค่ะลูก ตามเส้นนะคะ โอเค มามี say bye bye แล้วนะ
เดี๋ยวก่อน
เอายังไม่ say bye bye โอเค เดี๋ยวก่อน เก่งมาก D
E
เก่งมาก
อันนี้อะไร
พัดลม
พัดลมอันนี้
หมวก
หมวก อันนะ
แป๊บหนึ่งนะเสร็จ
มี อันนี้อันนี้อันมือนะ
ครับลูก ลูกเก่งมากเลยรู้ไหมคะ เยี่ยม โอเค say bye bye ไหมคะ
บ๊ายบาย
bye bye นะครับวันนี้ฝรั่งน้อย เขียนตามลายปะภาษาไทยแล้วก็อะไรเขียนกอไก่ด้วยใช่ไหมลูก
ลูกไก่ครับ
กอไก่ครับ say bye bye จุ๊บจุ๊บ